สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขณะนี้เวลา หกนาฬิกาสามสิบเจ็ด นาทีนะครับเมื่อคืนแม้ว่าฝนจะตกลงมานะครับแต่ว่า ปริมาณฝนยังไม่โอเคไม่ไม่รองรับนะครับ เอ่อยังไม่เพียงพอที่จะ ให้ข้าวโพดได้ชุ่มฉ่ำเนื่องจากข้าวโพดแปลงนี้กำลังออกดอก กำลังจะติดฝักนะครับ เกษตรกรตัวปลอม เช่นเคยนะครับชาวสวนทุเรียนน้อย แห่งอำเภอชัยบาดาลก็ หลังจากใส่บาตรพระที่หน้าบ้านเรียบร้อยแล้วก็ มาให้น้ำข้าวโพดนิดนึงนะครับ รดน้ำข้าวโพดนิดนึง นะครับเพิ่มความชุ่มชื้น ให้กับผิวดิน เนื่องจากว่า ฝนตกเมื่อคืนนี้ยังไม่ไม่เพียงพอนะครับน้ำกำลังต้องการนะครับข้าวโพดกำลังต้องการน้ำนะครับ แล้วแม้ว่า อากาศจะครึ้มฝนจะซ้ำมาก็ตาม คาดว่าฝนจะทำซ้ำมาก็ตามแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราปล่อยน้ำไปก่อน ปล่อยน้ำไปก่อนช่วยเหลือกันไปก่อนนะครับ ไม่มากก็น้อยคาดว่าจะได้ผลแน่นอนนะดูข้าวโพดนะครับลำข้าวโพด สวยงามมากครับถี่ยิบเลย อ่าเนื้อที่ก็ประมาณสามงานกว่าๆนะครับสามงานกว่าๆก็น่าจะ ได้เงินประมาณไม่ขาดหมื่นนะครับ เป็นหมื่นนะครับสามงานกว่าๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าค่าจ้าง จะหมดเท่าไหร่ หากค่าใช้จ่ายแล้วจะคุ้มหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เนื่องจากใช้คนหักนะครับ คนหักก็ต้องกินต้องใช้นะครับ ค่าปลาอาหารเลี้ยงดูเต็มที่ หักวันเดียวก็อาหารเลี้ยงดูเป็นพันนะครับ ค่าแรงอีก หลายพันนะครับ ค่าแรงคนหักนะครับส่วนคนรดน้ำ ฟรีครับ โอเคครับ